สวัสดีค่ะ พี่ใหม่จากช่อง Have Funny นะคะ คลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพาไปรับของฟรีอีก 1 ชิ้นนะคะ แบบที่เราจะได้นะคะก็คือแบบ Strongman Sim นั่นเองนะคะ เป็นอีเวนต์ของหนังซาแซมนั่นเองนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ ก็จะต้องไปเล่นเบื้องต้นก่อนนะคะ พวกลากขนนกลากเป็ดอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปทางด้านขวามือนะคะ ตรงนี้นะคะเราก็เข้ามาได้นิดหนึ่งเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวใหญ่แบบนี้นั่นเองนะคะ นี่นะคะเราก็จะมาอยู่ในโซนของการลากแอปเปิลตรงนี้ต่อนะคะ เราจะต้องไปเล่นตรงนู้นนะ ไปชักเกยอร์กับสาวๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะคะสำหรับน้องๆที่ยังไม่เคยเข้ามารับของฟรีเลยสักชิ้นนะคะ อาจจะได้รับของฟรีได้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่า รับของฟรี1ชิ้นเนี่ยเวลามันจะนับถอยหลังไป 17 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะรับของชิ้นต่อไปได้นะคะ คลิปนี้พี่จะพาไปรับของชิ้นที่ 3 แล้วนะคะสำหรับใครที่ไปชักเกยอร์แล้วไม่ผ่านนะคะ ให้มาปั๊มตรงนี้นะคะ กด E นะคะ แล้วก็ปั๊มปั๊มปั๊มนะคะ คลิกเมาส์รัวๆนะคะ เป็นการปั๊มสายฟ้านะด้านบนตรงนี้นะคะ ให้มันได้เยอะๆนั่นเองนะคะ ยิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ยิ่งจะไปลากได้ง่ายขึ้นนะคะ ด่านที่3นะคะ คือตัวที่3นั่นเองนะคะ จะต้องใช้สายฟ้าตรงนี้ประมาณ 1,000 นะคะ ก็ของพี่จะทำครบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปลากให้ดูเลยนะคะ ชึบ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวสีทองแล้วนะคะ จะคลิกแบบรัวๆแบบนี้ก็ได้นะคะ ใช้การขยับทีละนิดทีละนิดนะคะ หรือว่าจะรอให้ power เต็มสีเหลืองแล้วก็ลากแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คลิกรัวๆคลิกรัวๆคลิกรัวๆนี่นะคะ ก็พอผ่านนะคะ ก็จะเข้าไปที่ประตูได้นะคะ ต้องขอบอกก่อนว่านะคะ ของชิ้นนี้พี่มารับแล้ว แต่พอดีว่าคลิปหายนะคะ ต้องมาทำใหม่นะคะ ก็เมื่อน้องเข้ามาตรงนี้น้องก็จะสามารถกด E ได้ พี่กดไปแล้วนะคะ ของฟรีชิ้นที่3นะคะ ก็คือมงกุฎนั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูในตัวกันนะคะ ของฟรีชิ้นที่3นะคะ ก็คือนี่เลยนะคะ เป็นมงกุฎสีทองนะคะ นี่ทุกคนสวยมากเท่มากนะคะ ใครไม่ได้นี่พลาดแล้วนะคะ เดี๋ยวไปลองใส่กันนะคะ และนี่นะคะก็คือมงกุฎที่เราได้รับนะคะ สีทองนะคะ ก็เลยแต่งชุดสีทองมาให้กลมกลืนมากๆเลยนะคะ มงกุฎอันนี้ก็เป็นลวดลายแบบสวยมากทุกคนดูดิเท่มากๆเลยนะคะ ของฟรีชิ้นนี้นะคะ รับไม่ยากอีกเช่นเคยนะคะ รับง่ายมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องๆจะต้องใช้เวลาในการรอทำของทีละชิ้นทีละชิ้นนั่นคือ 17 ชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้ของชิ้นนี้นะ ของชิ้นนี้เป็นชิ้นที่3นะคะ ใครว่างแล้วก็อย่าลืมมาทำกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์พี่ด้วย คลิปนี้ก็ไปละจ้า